วันนี้เราจะมารีวิวไฟตัดหมอกที่ตรงรุ่นนะครับสำหรับ Ford Everest Ranger Wildtrak นะครับรุ่นปี 2015 ถึง 2021-22 นะครับที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเลนส์ของเรามันเป็นเลนส์ blue ด้วยเห็นไหมสวยงามตอนขับกลางวันยังไม่เปิดไฟอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีมุมที่เป็นเลนส์ blue ออกมานะแบบนี้ กรอบตรงรุ่นนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์เราเองนะสั่งทำ Visa Autoshop นะจะมีโลโก้อันนี้คือไฟตัดหมอกเดิมนะครับถอดออกนะ จะวัดเทียบแสงกันให้ดู เปิดไฟตัดหมอก อยู่ประมาณ130เลนส์ LED ครับ ประมาณ748 750ประมาณนี้หมอกเดิมโรงงาน ดูครับ แทบไม่เห็นแสงเห็นไหมเหลืองๆตรงนั้นน่ะเปลี่ยนเป็นไฟตัดหมอก LED แตกต่างกันคนละเรื่องเลย เหลี่ยมนะครับเป็น LED โรงงานไฟหน้าของรถอยู่ประมาณ590ครับนะ อันนี้ไฟตัดหมอกสองข้าง ได้ตัวเลขอยู่ประมาณ829 830นะ อันนี้คือ สองข้าง ไฟตัดหมอกเรามันจะเปลี่ยนสีได้ด้วยนะเปิดครั้งแรกมันจะเป็นสีขาวเปิดไฟตัดหมอก นี่ ในฉากก็จะเป็นแบบนี้ถ้าบางทีถนนลาดยางดำๆฝนตกนะ เปิดปิดเปลี่ยนสีหน่อย เราก็แค่ปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับนะไฟตัดหมอกก็จะเปลี่ยนเป็นสีออกสี amber สีส้ม สีเหลืองเห็นไหมครับนะมันก็จะตัดถนนได้แบบนี้เปิดปิดอีกรอบนึง อันนี้ก็จะออกทั้งสีขาวสีเหลืองปนกันมันก็ออกเป็นสีส้มนะครับเห็นไหม สว่างกว่าไฟหน้าปิด เปิดอีกทีก็จะกลับวนไปเป็นสีขาวอีกรอบหนึ่งครับ เปิดไฟตัดหมอก เนี่ยเราเปิดขับอย่างนี้เลยครับไฟหน้าของเราก็จะเก็บมุมสูงข้างบนส่วนไฟตัดหมอกก็จะช่วยเก็บ ถนนเก็บแสงมุมต่ำข้างล่าง